สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BIGTOS นะครับ มาต่อกับเกม LEGO Batman The Video Game part ที่ 16 กันต่อเลยครับ และจาก part ก่อนนะครับที่ผมจบเนื้อเรื่องหลักหมดแล้วนะครับ ทั้ง3 chapter เลย และวันนี้นะครับ ผมจะพาไปเล่นเนื้อเรื่องเสริมกันนะครับ มาตามมาเลยครับ นี่ มาตรงนี้เลย กดสวิตช์นะครับ ซึ่ง เงื่อนไขการที่จะเล่นในเรื่องเสริม คุณต้องจบ chapter ใน chapter หนึ่งก่อนนะครับ ถ้าคุณจบ เนื้อเรื่องของรถก็สามารถเล่นเนื้อเรื่องรถได้ครับ ถ้าคุณจบในเรื่องเครื่องบินก็เล่นเครื่องบินได้ ถ้าเรือก็ขึ้นเรือได้ แต่ถ้าหากคุณจบหมดทุกอัน ก็เล่นได้หมดเลยครับ โอเคเนาะ มาตามผมมาเลยครับ นี่ มาเลยมาเลย อ่ะ นี่ครับเนื้อเรื่องเสริม มีทั้งรถ เนื้อเรื่องของริดเลอร์นะครับ และนี่คือเพนกวิน และอันนี้คือโจ๊กเกอร์นั่นเองครับ ผมก็จะเล่นเรียนปกติเหมือนเดิมครับ นั่นก็คือริดเลอร์ก่อนนะครับ ถามว่ามันเนื้อเรื่องที่มันต่างกันยังไง มันคือเนื้อเรื่องก่อนที่จะมาสู่เนื้อเรื่องหลักของแบทแมนนะครับ ก็คือแผนการของไวรัสไปแต่ละที่จะเป็นยังไง เราก็มาดูกันเลยครับ มา ด่านแรกเลย let's go
เย่ออกมาได้แล้วเย่
เอาล่ะทุกคน นี่คือเป้าหมายของเรา
โอ้
อย่างแรกต้องไปทางนี้ และก็ขึ้นไปข้างบน ไม่เข้าใจฮะ และจากนั้นก็แจ็คพอตโอ้
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
แต่ก่อนอื่นต้องหานี้ก่อน อย่างแรก มิสเตอร์ฟีดลุยเอง อย่างที่สอง
ฉันเองฉันเอง
อย่างที่สามฉันลุยเอง ส่วนอันสุดท้าย
เขาอยากได้บ้าง
โอ้โห
โอ้
เหรอ
ทาดา
หืม
นี่คือเป้าหมายของเรา
โอ
เอากุญแจนี้มา
้ โอ
เพื่อเปิดธนาคาร
้
อ๋อ
โอ้
เข้าใจแล้ว
งานนี้เขาขอเนาะ
อ่ะ มาสิ
โอ้ย
มาแล้วลุยกันเลยครับ ก็ปกติครับเนี่ยจะเป็นเรื่องของเคเฟสเนี่ยความสามารถเคเฟสคือยกของหนักได้นะครับนี่ กด B กด B ค้างครับ แล้วมันจะยก auto ให้เลย ส่วนริดเลอร์ก็จะเป็น จีดสเปรย์ ตีเพื่อให้หาย stun เฮ้ยหย่อเฮ้ยเชื่อ และแน่นอนครับริดเลอร์คือตัวหลักของภาคนี้นะครับ ของ story นี้ดีกว่า ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อันนี้คือเปิดอ๋อ ความสามารถของริดเลอร์ก็คือกด B ในการควบคุมศัตรูนะครับนี่
ไม่เปิด
ฮ่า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  เปิดแล้วครับ ต่อยก่อน มีปืนด้วยเฮ้ย โอเค ฝั่งนี้มีอะไรไหมเช็คก่อน โอเคไม่มี กระโดดได้แค่ครั้งเดียวเลยนะโดดสองต่อสองชั้นไม่ได้เห็นไหม ส่วนทุกเคเฟส โดดสองชั้นได้เยี่ยมเลย
เฮ้ย มานี่นี่นะ เฮ้ยมานี่
นี่เอาเฟนเซอร์ด้วยไงล่ะ ว่าคอนคู่เท่ มา ไปกันต่อครับ เพราะว่าเกมมันคุ้มค่าเนี่ยผมว่าเล่นตัวร้ายได้หมดเลยเห็นไหม ผมว่าเจ๋งนะเกม เฮ้ย อ้าวกระโดดตีกลางอากาศไม่ได้ด้วยไม่เป็นไร
เฮ้ยนี่นะ
ทุบทุบ โหด ว่ะ ฮึบ ไปเก็บ ชึบชึบ ชึบชึบอ้าวขึ้นไม่ได้เหรอได้สิ ไปเก็บตันนิดนึงครับ โอเคลง อ้าวพังรถไม่ได้ด้วย
เฮ้ย มานี่ เฮ้ย นี่นะ
อ๋อจับทุ่ม ผมก็จำไม่ได้แล้วเล่นผมเคยได้แค่เนื้อเรื่องตัวรับจบแค่รอบเดียวในชีวิตเองมั้งตอนนั้นเล่นกับน้องอะนะสนุกมากน้องเป็นญาติ แล้วต้องไปไหนต่อ ขึ้นบนนี้เหรอ ชุบ อันนี้ต้องปีนเหรอ อ๋อนี่
อือ
ไหนเปิดประตูสิ ว้าเท่ใช่ไหมเท้าเปิด แล้วตรงไหนเปิดอะเฮ้ยนี่ อ๋อเข้าใจแล้ว มันต้องอย่างนี้ ชึบชึบมันไม่ใช่เหรอ ฟุ๊บฟุ๊บไม่ใช่ <laughs> ผมพลาดเหรอเนี่ย มันจะเปิดอะไรอะ อ๋อนี่ไงอ้าว เอาไม่ใช่เหรอ มันต้อง ไม่ใช่ดิ อ๋อต้องดันไปอีกโอเค อ่ะ
เปิดประตู หวัดดี
นี่ ไป มา อ๋อคราวนี้มาในเมืองนี่ไง เหมือนว่าต้องกลับมาที่อะไรนะที่เก็บทองใช่ไหม
เฮ้ยบรี
อ้าว
นี่นะ
อันนี้ยิงไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยปาของได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้กด B นะในการปาของ ว้าว เยี่ยมเลยอย่างนี้ เปิดสิ อ๋อทางเก่าโอเค ไม่ต้องไปหรอก เอาพับ ริลเลอร์ควบคุมไม่ได้ด้วย เอ้ยได้แฮะ โอเค ยังไงต่อ อ๋อเดี๋ยวกระโดดขึ้นไปใช่นะสินะ ผมว่าใช่นะกระโดดขึ้นไป ชึบชึบ ฮึบ ฮึบฮึบ พัง อ๋อโอเคเข้าทีละบานด้วยนะ
เออ
ชึบชึบ ตีแป๊บเอาตังค์หน่อย ปุ๊บปุ๊บ อันนี้พังไม่ได้โอเค
ปีน
เดี๋ยว พังได้เยี่ยมเก็บตังค์แป๊บ
ฮิโช อุ้ยโอ้
เดี๋ยวมองไม่เห็นนี่ โอ้รปภแฮะ ได้เลย คนจะไม่มีบอลเนาะ ประกอบ
เอ้ยโอ้
เอามาไว้อ๋อโอเค มันขยับเองนะเมื่อกี้ผมไม่ได้กดนะมันขยับเองเลยกดแค่กดแบบ B ค้างก็ได้แล้ว เพราะว่านี่มันดีนะเราไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบกดแล้วหาตำแหน่งเองอะไรเอง อันนี้ผมว่าดีผมว่าดีมาก โอ้ พังก่อน ไปไม่ได้ โอ้ โหเยอะเหลือเกิน โอเคได้เวลา เฮ้ยสะกดจิต เปิด แล้วยกอันนี้ขึ้นอ๋อเอามาประกอบกันใช่ไหม โอ้ อัจฉริยะ แต่มันก็จริงนะใน comic อะริดเลอร์แกเป็นคนฉลาดมาก เผื่อใครไม่รู้นะเขาฉลาดมากเลย ว่าประกอบเท่อะ ใช้ไม้เท้าเขี่ยนะแบบฉันไม่ต้องการแบบใช้มือเนี่ย อ่ะ เคเฟส ประกอบด้วยมือ โอเคไป พัง เอาที่พังไม่ได้ no ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ เดี๋ยวต้องเล่นดิลเลอร์มั้งแล้ว มันเท่เหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยจะอ่ะเฮ้ยจะนี่นี่นี่โอ้ combo เท่มาก นี่ ไม้เท้าไงล่ะไม้ตะพด ลูกผู้ชายไม้ตะพด ว้าเท่จัด
เอ้ยโอ้
อันนี้แม่นเหล็กน่าจะปีนไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เฮ้ยพังได้ไหม โทษที มันได้ต้นใจนะเมื่อกี้ แล้วพังนี่เหรอ อ่ะเออถูกต้อง ว้าว เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวหายไปไม่ได้ เอ้ยนี่
โอ้
ไป ใกล้ถึงแล้วผมว่า ขึ้นไปเฮ้ยว้าว ฮึบชึบว้า จ้า เฮ้ยจ้า วู้วู้ท่ามาเท่นะริดเลอร์เนี่ยมันโคแบบควรตบควรตบอะ ดูประกอบแหม โอ้โห เพนกวินกับโจ๊กเกอร์จะขนาดไหน ผมจำไม่ได้จริงนะพวกเพนกวินโจ๊กเกอร์มันเป็นยังไงบ้างผมจำไม่ได้จริง เฮ้ยตอนฟีนดูดิ โอ้โหเคเฟฟโอ้ปกติเลย ควบคุมหน่อย อ่ะ อ๋อแล้วเปิดทางให้เราไป ขอบใจมาก เฮ้ยจะตกเดี๋ยวตกไม่ตกไม่ได้ตกไม่ได้ตกไม่ได้ ทำไมเฟรมตก <laughs> frame rate ตกเฉยงง เฮ้ยไม่ตะพดนี่ ประกอบ ว้าว โอเคทีละอย่างทีละอย่าง ทำไมเฟรมตกตรงนี้ เอ้ยอ่ะ <laughs> ควงเพลิน เฮ้ยทำไมเฟรมตกอะ ตกมา55เมื่อกี้ อาจจะว่าเกมอาจจะพอร์ตมันไม่ดีมั้ง การ์ดจอผม1650 Super นะ <laughs> มันถ้ามัน lag ก็คงไม่ใช่แล้วผมว่า โอเค แล้วไงต่อ อ๋อ
อืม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 
มา
ดู
อ่ะ โอ้
ดู
ย
บัตรดู อืม
อืม
โอ้
นี่
โอ้
มา
โอ้ โอ้ ทองทอง
โอ้ย
ทอง โอ้ทอง
มาเร็วมาเร็ว เอ้ย
ไปก่อนเลย
อ่ะตามใจ
โอ้โห
และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมแบทแมนถึงเจอเคเฟสแค่คนเดียวนะครับ <laughs> เพราะพี่แก อยากได้ทอง ว้า แล้วก็ริดเลอร์มาเยี่ยมได้ตัวละครใหม่ เฮ้ยตัวละครพันนี้ก็น้อยเนาะผมว่า แต่เหมือนว่าทุกตัวละครมันมีข้อดีหมดเลยข้อดีข้อเสียต่างกัน ตัวประกอบยังเจ๋งเลยนะ เสียดายที่ภาคนี้มันมีแบทโกกับไนท์วิงให้เล่นแต่ มันไม่มีเนื้อเรื่องหลักเนาะ เสียดายตรงนี้แหละ ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก็โอเคแล้ว3ชิ้นเหมือนเดิม โอเคก็สำหรับเกม LEGO Batman The Video Game part นี้คือจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม